จ้าวลู่ซือ หรือ RosyZhao เป็นนักแสดงและนักร้องสาวชาวจีนที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ประวัติเบื้องต้น วันเกิด 9 พฤศจิกายน คศ 2018 บ้านเกิด เมืองเฉิงตู มณฑลเสฉวน ประเทศจีน การศึกษา จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหมิงเต้าที่ไต้หวัน เข้าวงการ เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2016 จากการเข้าร่วมรายการประกวดร้องเพลง Super Girl และต่อมาได้เป็นพิธีกรในรายการวาไรตี้ฮัวซิงฉิงเป้าจื้อ เส้นทางนักแสดง เจ้าลู่ซือเริ่มงานแสดงครั้งแรกในปี 2017 ในฐานะนักแสดงสมทบในภาพยนตร์เรื่อง City of Rock และซีรีส์เรื่อง Untouchable Lovers ซึ่งการแสดงของเธอก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากในบทบาทของนางร้าย ต่อมาในปี 2018 เธอเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น จากบทบาทนางเอกในซีรีส์เรื่องฮ่องเต้ที่รัก หรือ Oh My Emperor